สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับครบรอบ หนึ่ง สัปดาห์ก็มาเจอกับ Forex at Home เหมือนเดิมนะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเห็นทองคำนะครับมีการย่อตัวลงไปแล้วนะครับแล้วก็ สามารถย่อลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญด้วยนะครับก็เป็นการเทขายทำกำไรของนักลงทุนรอบแรกหลังจากที่เขาผ่าน ทะลุแนวต้านที่เป็น all time high ในอดีตไปแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาดูว่าในสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยทองคำ จะโดนทุบต่อหรือจะสามารถ ฟื้นตัวได้กันแน่ก็จากปัจจัยพื้นฐานต่างๆที่เรากำลังจะ อธิบายให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูปัจจัยพื้นฐานกันก่อนนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วให้เพื่อนๆดูเรื่องของ ผลตอบแทนพันธบัตรอเมริกานะครับว่า มันอยู่ในระดับต่ำที่ต่อเนื่องมานานมากนะครับแล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า ผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยมันเริ่ม ขยับสูงขึ้นนะครับ เริ่มขยับสูงขึ้นเป็นแท่งเขียวทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ สืบเนื่องมาจากว่าเป็นการ ย้ายเงินลงทุนของนักลงทุนนั่นเองนะครับเพราะว่าการเทขายทองคำเนี่ยเขาจะเอาเงินไปเก็บที่ไหนนะครับก็จะมีตัวเลือกอยู่ไม่กี่ที่เช่นเอาไปลงทุนในตลาดหุ้นเอาไปเก็บในสินทรัพย์ปลอดภัยตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็น เจ พี วาย ซี เอช เอฟ ยู เอส ดอลลาร์รวมถึงตัวผลตอบแทนพันธบัตรด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะดูราคาทองคำที่เคลื่อนที่รายวันในช่วงนี้ ตัวที่จะชี้ประเด็นให้เราเห็นชัดนะครับก็คือตัวผลตอบแทนพันธบัตร ที่มันปรับตัวสูงขึ้นก็ มันจะไปสวนทางกับราคาทองคำนะครับอีกตัวหนึ่งที่อธิบายไว้ในสัปดาห์ที่แล้วก็คือตัว ดี เอ็กซ์ วาย นะครับดัชนี Dollar Index ที่เห็นการ rebound กลับไปแล้วก็มีการ เทขายอ่อนค่าลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับดังนั้นในสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ย การเคลื่อนที่ของราคาทองคำนอกจากเพื่อนๆจะดูข่าวที่มันมากระทบกับตลาดแล้วเนี่ย ให้ดูตัวผลตอบแทนพันธบัตรอเมริกาด้วยนะครับว่ามันจะมีทิศทางไปทางไหนนะครับซึ่งความเป็นไปได้เนี่ยก็อาจจะ แค่ปรับ structure แล้วก็อาจจะขึ้นต่อได้ดังนั้นถ้าผลตอบแทนพันธบัตรอเมริกาเนี่ยมันสามารถที่จะขยับขึ้นต่อได้เนี่ยมันก็จะไปกดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลดลงได้เช่นเดียวกันนะครับ ประกอบกับช่วงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆไปดูที่ตัวตลาดหุ้นฟิวเจอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือดาวสามสิบเนี่ย เขาใกล้จะถึงจุดที่เป็น high เดิมก่อนที่จะเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วนะครับดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าถ้าตลาดหุ้นมันสามารถที่จะดีดขึ้นไปถึง high เดิมของมันเนี่ยก็น่าจะมีการเทขายนะครับซึ่งการเทขายตลาดหุ้นเนี่ยมันจะไปส่งผลบวกให้กับ สกุลเงินดอลลาร์นะครับดอลลาร์มันจะแข็งแล้วมันก็จะไป ไปกดดันราคาทองคำได้อีกแรงหนึ่งได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นในสัปดาห์หน้า คงต้องให้ดู ทั้งตัวผลตอบแทนพันธบัตรนะครับแล้วก็ ทิศทางของตลาดหุ้นฟิวเจอร์ของอเมริกาประกอบกันไปด้วยนะครับเพื่อที่จะดูทิศทางของราคาทองคำมันก็จะทำให้การเทรดของเรามีความแม่นยำสูงขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้มาดูข่าว นอกตารางนะครับข่าวนอกตารางที่พูดไว้ในสัปดาห์ที่แล้วคือเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับซึ่ง ทางรัสเซียเนี่ยเขายืนยันว่าเขาทดลองแล้วก็ได้ผล สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันในในผู้ทดลองได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าทาง ดับเบิลยู เอช โอ หรือทางประเทศอื่นๆเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจในกระบวนการผลิตของทางรัสเซียนะครับ แล้วก็ ทางประธานาธิบดีปูตินเนี่ยก็ออกมายืนยันว่าการผลิตวัคซีนการทดลองวัคซีนของเขาเนี่ยอยู่ในมาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยเพียงพอนะครับก็ล่าสุดเนี่ยทาง รัสเซียเนี่ยครับเขาก็เดินหน้าที่จะเริ่มผลิตวัคซีนนะครับโดย ทางบริษัท อินเตอร์แฟค ของเขาเนี่ยก็เริ่มผลิตวัคซีน ไปแล้วนะครับดังนั้น ข่าววัคซีนที่มีการยืนยันจากประธานาธิบดีปูตินของทางรัสเซียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ ทองคำมันมีการเทขายแล้วก็ปรับตัวลงอย่างรุนแรงนะครับ อีกข่าวหนึ่งเรื่องของวัคซีนที่ปล่อยออกมาเมื่อวันศุกร์นะครับก็คือข่าวเรื่องของการ ตกลงจะเซ็นสัญญา ซื้อวัคซีนสำหรับโควิด สิบเก้า จำนวน สามร้อย ล้านโดสของทางยูโรโซนกับบริษัท แอสตราเซเนกา นะครับซึ่งข่าวนี้เนี่ย ปล่อยมาเมื่อวันศุกร์นะครับสัปดาห์หน้าก็คงต้องดูก่อนว่าถ้าเขามีการเซ็นสัญญาจริงนั่นหมายความว่าการพัฒนาวัคซีนของโควิด สิบเก้า มันใกล้เคียงที่จะสามารถใช้งานได้จริงซึ่งมันก็จะไปส่งผลกดดันให้กับราคาทองคำมันสามารถปรับตัวลงไปได้อีกนะครับ มีข่าวดีเรื่องวัคซีนก็ยังมีข่าวร้ายแทรกเข้ามาในตลาดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นข่าวที่เช็คเมื่อเมื่อเช้านะครับ ก็ทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังพิจารณาที่จะแบน อาลีบาบาของทางจีนนะครับทั้งนี้ผมมองว่ามันเป็นผลพวงมาจากช่วง การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่แพร่ออกมาจากจีนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับเดือนมกราคมกุมภาเนี่ย ทางการ อเมริกาพยายามเรียกร้องความรับผิดชอบ ต่อการต่อทางการจีนนะครับเรื่องของการระบาดแล้วก็ข่าวนี้มันเงียบหายไปไม่ได้ถูกนำมาประโคมข่าวใน ในในวงการตลาดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าสมมติ วัคซีนมันถูก พัฒนาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะกลับมาเล่นงานทางการจีนนะครับโดยการอาจจะมีมาตรการ ลงโทษหรือมาตรการคว่ำบาตรตามมาด้วยนะครับซึ่งข่าวตัวนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นข่าวร้ายที่ส่งผลลบให้กับตลาดแล้วก็ไปส่งผลบวกให้กับราคาทองคำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นในสัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดๆไปเนี่ย ให้เพื่อนๆดูทิศทางลมของข่าวด้วยนะครับว่า เมื่อข่าววัคซีนมันถูกนำมาใช้จนจบแล้วเนี่ย ข่าวร้ายที่เข้ามาในตลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างอเมริกากับจีนและลอกใหม่เรื่องของการเรียกร้องความรับผิดชอบมันอาจจะเข้ามาในตลาดแทนแล้วมันก็จะไปส่งผลหนุนให้กับ ราคาทองคำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มันจะมีผลรุนแรงมากขึ้นถ้าสมมุติว่าการเรียกร้องความรับผิดชอบ จากทางการจีนมันเกิดขึ้นกับ ทางยูโรโซนหรือทางอังกฤษเข้าไปผสมลงกับอเมริกาด้วยเนี่ยมันจะยิ่งส่งผลร้ายให้กับ สภาวะเศรษฐกิจโลกแล้วก็ไปส่งผลบวกให้กับทองคำได้อีกแรงหนึ่งเช่นเดียวกันนั้นให้จับตาดูกระแส ข่าวที่ถูกเอามาประโคมในตลาดด้วยนะครับ ส่วนข่าวในตารางสัปดาห์หน้าที่ส่งผลกระทบกับเงิน ยู เอส ดอลลาร์จริงๆที่เป็นกล่องแดงนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแต่ว่าให้เพื่อนๆจับตาดูการประชุม โอเปก ด้วยนะครับในวันพุธว่า แนวโน้มของการเพิ่มอัตราการผลิตของน้ำมันจะมีไหมนะครับเพราะว่าสัญญาณการเพิ่มปริมาณการผลิตของน้ำมันเนี่ยมันบ่งบอกว่า อา อาจจะมีการรับมือกับ ภาคการผลิตที่อาจจะมีการฟื้นตัวได้ดีขึ้นหลังจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งสัญญาณการฟื้นตัวทางภาคการผลิตของโลกเนี่ยมันก็จะไปทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันอาจจะมีการปรับตัวลดลงได้ในระยะกลางด้วยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวรับแนวต้านกันก่อนนะครับแนวต้านในสัปดาห์หน้าที่ผมทิ้งเอาไว้เนี่ยจะเป็น หนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับสองศูนย์สองเก้าแล้วก็ เป็นเล้งนะครับสองหนึ่งสามสี่ถึงสองหนึ่งสี่สี่ซึ่งแนวแนวต้านตัวนี้เนี่ยจะเป็นแนวต้านที่เป็น new high ด้วยนะครับที่ทิ้งเอาไว้หนึ่ง หนึ่งระดับนะครับส่วนแนวต้านที่สองศูนย์เจ็ดห้าเนี่ยเป็นแนวต้านโดยธรรมชาติที่เป็นไฮเดิมของเขาอยู่แล้วนะครับ ส่วนแนวรับนะครับก็จะเป็นหนึ่งแปดสามหก หนึ่งเจ็ดหกสามแล้วก็หนึ่งหกเก้าศูนย์นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายทีนึงว่าแนวรับแนวต้านเหล่านี้มันมาอย่างไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวรับกันก่อนนะครับแนวรับที่ผมให้ความสนใจเนี่ยจะเป็น ล่าง swing curve time frame daily นะครับจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะได้แนวรับในอนาคต ที่น่าสนใจนะครับก็คือที่ Fibo สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับแล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับที่ตัวเลข หนึ่งแปดสามหก หนึ่งเจ็ดหกสาม แล้วก็หนึ่งหกเก้าศูนย์ นะครับ แต่แนวรับที่ผมมองไว้ว่าน่าสนใจสำหรับการเตรียมที่จะรับมือที่จะเข้า order buy เนี่ยน่าจะเป็นที่ Fibo ประมาณ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม นะครับทั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราคงต้องมาดูว่า พฤติกรรมของราคาที่เขาขยับขึ้นหรือขยับลงเนี่ยมัน มันสามารถ ที่จะมีโอกาสที่จะลงมาถึง Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ได้หรือเปล่านะครับ ส่วนแนวต้านนะครับ แนวต้านเราก็จะใช้ swing curve ล่าสุดที่เขามีการย่อตัวลงมาเนี่ยครับ ก็กาง Fibo มาเลยนะครับ ก็จะได้ตัวเลขแนวต้านที่น่าสนใจอยู่ที่ แนวต้านที่ผมให้ความสนใจนะครับ คือแนวต้านที่ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด ครับที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แล้วก็ Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับที่ราคาประมาณ สองพันยี่สิบเก้า แล้วก็ ส่วนแนวต้านที่อยู่เหนือ high เดิมขึ้นไปเนี่ยจะเป็น Fibo หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับที่ราคาประมาณ สองหนึ่งสามสาม นะครับ แต่ว่าผมทิ้งไว้เป็น range เพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมให้แนวต้านเอาไว้ข้างบนอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ห้าสิบ นะครับ ผมก็ใช้ค่าเฉลี่ยที่ใกล้เคียงงั้นมองว่าแนวต้าน ที่สามารถที่จะทะลุ high เดิมตัวนี้ได้เนี่ยมันก็น่าจะไปอยู่ โซนแถวๆประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อันนี้คือแนวต้านที่ผมมองเอาไว้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูความเป็นไปได้ของ การขยับตัวของราคาถ้าเป็นการวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคนะครับ ก็ ล่าสุดที่เราเห็นราคาทองคำที่มันดิ่งลงมาเยอะๆอย่างนี้เนี่ยแล้วก็มีการ rebound กลับไปได้เนี่ยถ้าสมมุติว่าการ rebound กลับไปมันยังเป็น swing curve ที่ค่อยๆขยับขึ้นแบบนี้นะครับ สมมุติมันค่อยๆขยับขึ้นแบบนี้เนี่ยให้เพื่อนๆลองดูว่า ตัว stochastic นะครับ ตัว indicator ที่ผมใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี หรือ stochastic เนี่ยถ้า stochastic มันยังป้วนเปี้ยนอยู่โซนที่เป็น overbought ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันค่อยๆขยับ เข้าไปแล้วก็ยัง เข้าไปใกล้ๆโซนที่เป็นเส้น reference เส้นศูนย์ตัวนี้เนี่ย มันมีโอกาสที่ราคาทองคำอาจจะดีดแล้วก็โดนทุบเทขายลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือวิธีการดู corrective structure นะครับ กรณีที่หนึ่งแต่ถ้าสมมุติว่า มีการปรับ structure จริงนะครับ มีการทำปรับ structure ที่เป็น sideway แต่ว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันค่อยๆขยับลง แบบนี้นะครับ ถ้าเป็น sideway ไปเรื่อยๆ แล้วก็ราคา ไม่ได้ไปไหน เอ็ม เอ ตัว stochastic ขยับลงแบบนี้มันมีโอกาสที่ราคามันจะดีดขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับนั้นเวลาที่เพื่อนๆดูตลาดแล้วก็อ่านกราฟเนี่ยให้ดู indicator ประกอบกันไปด้วยนะครับว่า ตัว เอ็ม เอ ซี ดี กับ stochastic หรือบางคนที่ถนัดใช้ อาร์ เอส ไอ ก็ใช้ อาร์ เอส ไอ นะครับว่ามันอยู่ในโซนฝั่ง overbought หรืออยู่ในโซนฝั่ง oversold นะครับ การดูโครงสร้างการปรับฐานราคาที่มีความแม่นยำนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ หรือไม่ก็ time frame daily นะครับ แต่ว่า time frame daily เนี่ยกว่าที่เราจะเห็นความชัดเจนเนี่ยมันจะใช้เวลานานอาจจะประมาณ หนึ่ง สัปดาห์หรือ สอง สัปดาห์นะครับ แต่ว่าถ้าเทรดแบบ เป็น daytime trading นะครับ อาจจะถือออเดอร์ประมาณวัน สอง วันหรือ หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยก็ให้ไปใช้ที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับก็ได้นะครับ โดยส่วนใหญ่การเกิด corrective structure ในระดับ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ มันมักจะไปจบที่ Fibo ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด หรืออย่างมากที่สุดก็คือไม่เกิน เจ็ดสิบแปดจุดหก ของ Swing Curve ล่าสุดของเขานะครับ ซึ่งถ้าเรา ลาก Fibo ตามที่ผม ใช้ในการวิเคราะห์ตลาดเนี่ยก็ ลากลงแบบนี้นะครับ นั้นผมก็คาดการณ์ว่า Corrective Structure ในระดับ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะ มีโอกาสดีดขึ้นนะครับ แล้วก็ ไปจบประมาณ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ส่วนถ้าสมมุติว่าราคามันวิ่งมาถึงโซนนี้แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็น sideway อยู่ในในโซนนี้ต่อ สรุปนะครับ ทิศทางของตลาดที่เป็นไปได้ก็คงเหมือนสัปดาห์ที่แล้วที่สรุปไว้ใน สาม แนวทางนะครับ ก็คือ เป็น corrective structure นะครับ จน ตัว เอ็ม เอ ซี ดี กับ Stochastic นะครับ อยู่ในโซน overbought แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยแล้วก็มีการปรับเทขายทำ lower high นะครับ กรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีที่สองก็คือ มีการ rebound ราคากลับไปขึ้นข้างบนได้ แล้วก็ทำ structure ที่เป็น double top ก่อนที่จะมีการร่วงนะครับ ส่วนกรณีที่สาม ถ้าสมมุติว่า มีข่าวเข้ามาในตลาด แล้วก็ดีดราคาขึ้นไปแรงๆเนี่ยมันอาจจะเป็น ไปจบที่ Fibo หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราเห็นตัว structure ของราคาแล้วก็สามารถที่จะดีดขึ้นไปทำ new high ข้างบนได้นะครับ โอกาสที่เราจะ มองเห็นตัว Classic Divergence ที่ระดับ Time Frame Daily นะครับ ก็จะมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ ก็คือ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เรามีมีโอกาสที่จะเห็นยอดที่ต่ำลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ส่วน price นะครับกราฟที่เป็นราคามันก็จะสูงขึ้นไปข้างบนนะครับ ซึ่งโอกาสที่เกิด Classic Divergence Time Frame Daily เนี่ยโอกาสที่ราคามันจะร่วงหนักเหมือนเดิม มันก็จะมีโอกาส ที่จะเป็นไปได้สูงกว่านะครับ ทีนี้ถามว่า ถ้าราคามันมีการร่วงหนักจริงๆเนี่ย มันจะลงไปถึงประมาณโซนไหนถึงถึงจะน่าเข้ามาช้อนซื้อ buy เพื่อถือแบบยาวๆนะครับสำหรับคนที่ รอเปิด order buy เพื่อที่จะถือถือกำไรแบบยาวๆเพราะว่าเทรนทองคำเนี่ยมันยังไงมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะช่วงเวลานี้นะครับ ก็โดยปกติตัวเลขที่ผมใช้ถ้าสมมุติเกิด Classic Divergence ทั้ง Time Frame สี่ ชั่วโมงกับ Time Frame Daily เนี่ย ถ้าผมจะ follow trend ใหญ่ผมจะรอที่ Fibo ประมาณอย่างน้อยนะครับคือ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งถ้าดูตามตาม New High ของเขาล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็น Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ซึ่งมันก็จะมี แนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ อีกแนวหนึ่งก็คือที่ Fibo หกสิบเอ็ดจุด แปด โซนนี้นะครับก็จะมีแนวรับที่ค่อนข้างจะ แข็งแรงเช่นเดียวกัน อันนี้คือโซนที่ผมเล็งไว้ว่าถ้าผมจะ follow buy นะครับก็คงเล็งสอง สองแนวนี้เอาไว้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีบางกรณีเหมือนกันที่ถ้า ตลาดมันไม่เป็นใจหรือข่าวมันไม่ได้มาเนี่ยการปรับฐานราคามันอาจจะอยู่แค่โซนนี้นะครับ ก็คือป้วนเปี้ยนอยู่แถวฟิโบ ยี่สิบสามจุดหก กับ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ถ้าสมมติว่ามันเกิด โครงสร้างราคาที่เป็น sideway ปรับฐาน แล้วมันไปสอดคล้องกับตัว indicator ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี กับ Stochastic เนี่ยครับ บางครั้งมันจะลงมาถึงแค่ สามสิบแปดจุดสอง แล้วมันก็จะไปต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บทวิเคราะห์ในสัปดาห์นี้อาจจะ ยาวแล้วก็ดูสับสนสำหรับเพื่อนๆที่ไม่คุ้นเคยกับวิธีการวิเคราะห์ของทาง Forex at Home นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ก็ ใช้เป็นไอเดียในการไปเทรดคู่กับเทคนิคของเพื่อนๆที่ใช้อยู่แล้ว แล้วก็ อาจจะต้องดู ดูข้อคิดเห็นของเทรดเดอร์ท่านอื่นๆประกอบกันรวมถึงการตัดสินใจด้วยตัวเองสำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าพอร์ตเป็นของเรานะครับ การ manage stop loss หรือความเสี่ยงต่างๆ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ไม่ได้อยู่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นที่เราไปฟังเข้ามา ดังนั้นก็ ฝากข้อคิดตรงนี้เอาไว้ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจบประมาณเท่านี้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม สวัสดีครับ